ดำกลืนครับดำกลืน
ยังครับยังยัง
รอรอรอก่อนครับรอให้เขาตีให้เสร็จก่อน
โอ้โหคืนจริงพี่
อย่าไปยุ่งกับเขาออกมาเลยเราอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยมาฆ่าก่อนชุดดำเนี่ยมาดิเฮ้ยไม่มีแล้ว
ข้าง
สัตว์ในมโนเหี้ย
อุ้ยพี่อย่าแทงผมพี่พี่ได้หรือใครเนี่ย คุณหมอถ้าผม
เอ็นดูหมอว่ะ <laughs> หมอมายืนรอได้แต่สี่
คุณ คุณหมอถ้าผมโดนแทงฝากชูผมด้วยนะ คนแรกเลย ผมรู้สึกว่าผมจะโดน
ใช่ครับ
ใช่ใช่เขาบัฟกันอยู่ตอนนี้
หมอแบบหมอรอชุบเลย เอ้ย มองไม่เห็นเหมือนกัน มองไม่เห็นเหมือนกัน
เอ้าผิดคน โอเค ไม่เป็นไรไปถือว่าอุ้มคนนี้เลยกัน
มานี่มานี่หนูอุ้มหนูอุ้ม
ผมขี่รถมาสมองเกือบระเบิด รู้แล้วมันเป็นที่อะไร
ใครเต้นอยู่ข้างกำแพงอ่ะทำไมดูชิลจังเลยอ่ะ
อ่าเก้าเก้าใครไปรับอะ
จริงไม่กลัวไม่กลัวโดนแทง ไม่กลัวโดนแทงเลยนะ
เก้าเก้าแปด
ไอ้อ่ะเต้นอยู่ข้างกำแพงอ่ะโคตรชิวอ่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
เก้าเก้าเลยเคส
คุณหมอครับ
ที่เดียวกันไหมฮะ
โอเคเลย
ตรงนี้หมดเลย ตรงนี้หมดเลย
อ๋อโอเคไม่เห็นอันนั้น
เราจะรู้ว่าเราจะรู้ว่า
รู้สึกว่าสีดำจะแทงผม
เตรียมเลยอ่ะเตรียมวิ่งไปรับศพเลยอ่ะเตรียมวิ่งเลยของพร้อมเหมือนกันอ่ะมามาแล้ว
วิ่งตรงนี้ไม่ได้โอเค ต้องวิ่งข้าม
เราต้องหาตังค์ช่วงนี้ยากจนเหลือเกิน
เดี๋ยวขอ
standby นะครับ
กระจอกกระจอกกระจอก
ครับหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาศพก่อนนะแป๊บนึงนะครับ
เขาถ่ายรูปอะไรให้
เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวหาศพที่เหลือก่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะได้
ขอขอขอสองนาทีนะครับ
แป๊บนะตอนนี้
ครับได้ครับ
มีมีแต่หมออยากได้เคสว่ะ
หมออยาก
อยู่กับหมออยู่กับหมอนี่ไง
หมออยาก
แต่ตอนนี้หมอแต่
ขอสองนาทีนะครับหมอ
หมอหมอตรงนี้เตรียมชุดแล้ว
ค่ะค่ะ
โอ้ยยืนเป็นแถวเลย
ขอสองนาทีขอสองนาทีขอขอสองนาที
นี่คนไปอ่ะ
เขาขอสองนาทีลบอีกฝั่งก็โดนลบสิวะ
เออใช่นี่
ไม่ไม่เขาเขายังถ่ายรูปไม่เสร็จนะ
บอกเขาว่าขอ
นับอยู่เขานับอยู่
แยกศพก่อน
เขานับอยู่
เขาแยกศพชายหญิงหรือเปล่าเขาน่าจะแยกชายหญิงครับ
อ๋อเขาจะแยกชายหญิงเหรอมันแต่แยกทำไม
เขานับหรือเปล่า
ไม่มัน
ไม่ใช่อุ้มไปนับเหรอ
เกี่ยวนะ
แบบว่าไม่บัฟไม่บัฟ
ไม่เกี่ยวนะชายหญิง
ไม่บัฟใส่ผู้หญิงหรือเปล่า
อุ้มไปนับอุ้มไปบัฟนี่
ใส่
ไม่หมายถึงว่าเขาอาจจะแยกชายหญิงเพื่อไม่บัฟผู้หญิงหรือเปล่า
เออบัฟ
ไม่น่าจะเกี่ยว ไม่น่าจะเกี่ยว น่าจะกองกองละสิบอะไรเงี้ย
ยี่สิบหรอ
หมอคนไหนขับรถ
คุณหมอสู้ๆครับ
ครับผมครับผมครับ
หมอเค
เปิดไซเรนแล้วเข้าไปบอกเขาก็ได้นะบอกว่าเสร็จเสร็จแล้วออกได้แล้วครับ
เฮ้ยไอ้นิโม่มาปะเนี่ย
เสร็จหรือยังครับผม
นานเกินแล้ว
นะมันสักพักแล้วครับโอเคครับผม
เอ้ยหมอ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเข้าเลยเข้าเลย
บอกเขาออกจากพื้นที่ก่อนนะพี่
เอ้ยหมอหรือเข้าเป็นสภาวะเนี่ย
บอกให้เดี๋ยวบอก
กูเข้าไปชุบ เคสสตอรี่หมดเลย
โอเคพี่โอเคเอ่อไม่ต้องกดเคสกันแล้วนะคะไม่ต้องกดแล้วนะ
ใครใครใครมีใครล็อกรถไว้อ่ะกด X ให้หน่อยให้หมอชุบให้ก่อนได้รถจะได้ไม่ลบ
ถ้าเขาถ้าเขาบัฟแจ้งพี่นะ
อ่าชุบคนที่เด้งก่อนนะเขาล็อกรถไว้อะเดี๋ยวรถเขาลบ
เมื่อไหร่เขาจะออก
ใช่เมื่อไหร่เขาจะออก
เด้งส่งให้ผมหน่อยครับ
บอกเขาถ้าเขาไม่ออกก็จะประกาศแบ็คลิสต์บอกเขา
ดูด้วยนะคนสุดท้ายอย่าลืมบอกเวลากันนะ
อ่า
คนสุดท้ายน่าจะเป็นพี่แจ็คสันหวังหรือเปล่าหรือว่าพี่สายลุง
พี่ พี่ อ่าสามศูนย์สามศูนย์
ครับ
สามศูนย์เลยวะ
ฮะ
สามทุ่มเป๊ะครับสามทุ่มเป๊ะ
อะไรครับ
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ซุปได้สองคนเหมือนกันซุปได้สองคนเหมือนกัน <laughs> ถึงว่าจะได้เยอะโอ้โหเขาได้หมอเยอะหมอเยอะเกินไปอ่ะถ้าถ้าหมอไม่เยอะ
ใครประกาศไหมคะ
ก็ได้เยอะอยู่อะ
แคปครับแคปแคป
เดี๋ยวพี่ประกาศเลย
หมอเยอะอ่ะหมอเยอะเกินอ่ะหมอแย่งกันชุบ <laughs> หมอแย่งกันชุบครับพี่ไดโน
นะครับหมอกลับโรงพยาบาลครับ
เออคนละสองคน
มีแก๊งเอคันหนึ่งที่ยังไม่ออกนะเขารถพังเขาเขารอให้รถลบแล้วค่อยซ่อมยังไม่มีอะไรแล้วประกาศกูดาวนะขออนุญาตได้บายหมอที่กำลังเข้าโรงพยาบาลแม่งน่าชวนจริงๆกันเยอะแยะเต็มหมดเลยเออ
มึนจัดเลยอ่ะ
บอกได้บ้าแต่มึงขับรถไถกูนะ
เร็วมากทุกคนไม่รอดชุบกันตรงนั้น
มึนจัดเลยอ่ะโอ้โห
ภาพภาพที่พี่เห็นคือแบบพอพอพอบอกชุบได้คือแบบกูเข้าไปอะ